ปฐมกาลบทที่ เก้า แล้วพระเจ้าทรงอวยพรโนอาห์กับบุตรของเขาและตรัสว่า จงมีลูกมีหลานทวีขึ้นจนเต็มแผ่นดินโลก สัตว์ป่าทั้งปวงบนโลก นกทั้งปวงในอากาศ สัตว์ที่เลื้อยคลานทุกชนิดและปลาทั้งปวงในทะเลจะเกรงกลัวเจ้า เพราะเรามอบมันไว้ในมือของเจ้า ทุกสิ่งที่มีชีวิตและเคลื่อนไหวไปมา ได้จะเป็นอาหารของเจ้า เราได้ยกพืชสีเขียวให้แก่เจ้าแล้วอย่างไร บัดนี้เราก็ให้ทุกสิ่งแก่เจ้าอย่างนั้น แต่เจ้าจะต้องไม่กินเนื้อสัตว์พร้อมชีวิตของมันคือเลือด สำหรับเลือดอันเป็นชีวิตของพวกเจ้า เราจะให้มีการชดใช้อย่างแน่นอน เราจะให้สัตว์ทุกตัวชดใช้ และเราจะให้แต่ละคนชดใช้ชีวิตของพี่น้องเพื่อนมนุษย์เช่นกัน ใครก็ตามที่ฆ่าคนเขาก็จะถูกคนฆ่า เพราะพระเจ้าทรงสร้างคนขึ้นตามพระฉายของพระองค์ ส่วนเจ้าจงมีลูกมีหลานมากมายเพิ่มจำนวนทวีขึ้นบนแผ่นดินโลก แล้วพระเจ้าตรัสกับโนอาห์และบุตรของเขาว่า บัดนี้เราเองเป็นผู้ทำพันธสัญญากับเจ้า และกับเชื้อสายของเจ้า ตลอดจนสัตว์ทุกตัวที่อยู่กับเจ้าคือนก สัตว์ใช้งานและสัตว์ป่า และสัตว์ทั้งปวงที่ออกจากเรือ คือสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลกนี้ เราทำพันธสัญญากับเจ้าว่าจะไม่ให้น้ำท่วมทำลายล้าง สิ่งมีชีวิตทั้งปวงอีกเลย และจะไม่ให้น้ำท่วมทำลายโลกอีกต่อไป และพระเจ้าตรัสว่านี่คือเครื่องหมายแห่งพันธสัญญาที่เรากำลังทำระหว่างเรากับเจ้า และกับสิ่งมีชีวิตทั้งปวงที่อยู่กับเจ้า เป็นพันธสัญญาที่ผูกพันตลอดทุกชั่วอายุคน คือเราได้ตั้งรุ้งของเราไว้ที่หมู่เมฆ เป็นเครื่องหมายแห่งพันธสัญญาของเรากับโลก ทุกครั้งที่เราส่งเมฆมาเหนือโลกและรุ้งปรากฏขึ้นที่เมฆ เราจะระลึกถึงพันธสัญญาระหว่างเรากับเจ้า และกับสรรพสิ่งที่มีชีวิตทุกชนิด ว่าจะไม่ให้น้ำท่วมทำลายล้างสิ่งมีชีวิตทั้งปวงอีกเลย เมื่อใดที่รุ้งปรากฏบนเมฆ รุ้งจะเตือนให้เราระลึกถึงพันธสัญญานิรันดร์ระหว่างพระเจ้ากับสรรพสิ่งที่มีชีวิตทุกชนิดบนโลก พระเจ้าจึงตรัสกับแก่โนอาห์ว่า นี่คือเครื่องหมายแห่งพันธสัญญาที่เราได้ทำไว้ระหว่างเรากับทุกชีวิตบนโลก บุตรของโนอาห์ที่ออกมาจากเรือคือ เชม ฮาม และยาเฟต ฮามเป็นบิดาของคานาอัน นี่คือบุตรทั้งสามของโนอาห์ ประชาชาติที่กระจายไปทั่วโลกถือกำเนิดจากพวกเขา โนอาห์เป็นชาวไร่ชาวนา เขาเริ่มทำสวนองุ่น เมื่อเขาดื่มเหล้าองุ่นแล้วเขาก็เมาและนอนเปลือยกายอยู่ในเต็นท์ของเขา ฮามผู้เป็นบิดาของคานาอัน เห็นบิดาเปลือยกายจึงบอกพี่ชาย ทั้งสองของเขาที่อยู่ข้างนอก แต่เชมกับยาเฟตเอาเสื้อผ้าพาดบ่าเดินถอยหลังเข้ามาในเต็นท์ เอาผ้าคลุมปกปิดร่างอันเปลือยเปล่าของบิดา เขาทั้งสองหันหน้าไปทางอื่นเพื่อจะได้ไม่เห็นความเปลือยเปล่าของบิดา เมื่อโนอาห์ส่างเมาและรู้ถึงสิ่งที่บุตรคนสุดท้องได้ทำต่อเขาก็กล่าวว่า เราขอแช่งคานาอันให้เขาเป็นทาสต่ำต้อยที่สุดของพวกพี่น้อง เขากล่าวอีกว่าสรรเสริญพระยาเวห์พระเจ้าของเชม ขอให้คานาอันเป็นทาสของเชม ขอพระเจ้าทรงขยายพรมแดนของยาเฟต ขอให้ยาเฟตอาศัยในเต็นท์ของเชม และขอให้คานาอันเป็นทาสของยาเฟต หลังจากน้ำท่วมโนอาห์มีชีวิตต่อไปอีก สามร้อยห้าสิบ ปี โนอาห์มีชีวิตอยู่รวมทั้งสิ้น เก้าร้อยห้าสิบ ปีแล้วเขาก็ตาย